สัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมะชนะกว่าการให้ทั้งปวง สัพพะระสังธัมมะระโสชินาติ รสแห่งพระธรรมย่อมชนะกว่ารสทั้งปวง ธรรมจารีสุขขังเสติผู้ประพฤติธรรมย่อมนำความสุขมาให้ ไม่ทราบว่าวันนี้ได้ทำบุญตักบาตร ตอนเช้าๆกันหรือยังนะครับพระคุณเจ้าก็จะมาบิณฑบาตโปรดสัตว์นะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับขอเจริญในธรรมมายังท่านผู้ชมทุกสมาชิกกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์ที่เคารพทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้พบกับผมดีเจวิเชียร น่วงพริมดีเจมหาชนคนลุ่มน้ำนักข่าวจิตอาสา แล้วก็ดีเจหนุ่มหน้ามนคนรูปหล่อพอประมาณนะครับ หลายคนอิจฉาว่าเกิดมาหล่อเหลือเกินนะครับ ช่วยไม่ได้ชาติหน้าชาติก่อนโน้นแล้วครับทำบุญมาดีชาตินี้จึงต้องกินยาลดความหล่อวันละ2เม็ดเม็ดเดียวเอาไม่อยู่นะครับหลังอาหารเช้าก็คือยาลดความดันแล้วก็ยาลดเบาหวานนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราพบกันวันพุธที่ 10 เดือนมิถุนายนประจำปีพุทธศักราช 2563 แรม 5 ค่ำเดือน 7 ปีชวดนะครับ เช้าวันนี้บรรยากาศสดชื่นสดใสนะครับคุณผู้ชมครับ หวังว่าทุกท่านตื่นขึ้นมาคงจะต้องได้ทานกาแฟน้ำชากาแฟควบกับปาท่องโก๋นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอส่งความปรารถนาดีนะครับมายังสมาชิกกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์และก็ฝากความคิดถึงมายังทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพูดคุยในเรื่องของ ธรรมะนะครับเล็กๆน้อยๆพอเป็น น้ำจิ้มพอเป็นผักแกล้มนะครับ เพื่อที่จะมาประเทืองปัญญาหลายๆท่านก็คงจะรู้อยู่แล้วในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ซึ่งในหลักพุทธศาสนาแล้วนะครับเขาบอกว่ามนุษย์คนเราเกิดมามี4ประเภทด้วยกันมนุษย์คนเราเกิดมามี4ประเภทมีอะไรบ้างก็คือมาสว่างและก็ไปสว่างมาสว่างแล้วก็ไปมืดมามืดแล้วก็ไปสว่าง แล้วก็มามืดไปมืดนะครับซึ่งเคยเน้นย้ำอยู่เสมอนะครับ ในส่วนของมาสว่างไปสว่างก็คือโชติโชติปรายโนก็หมายถึงว่าตั้งแต่เกิดมาพบมนุษย์ พุทธศาสนานะครับถือศีลเจริญภาวนาเชื่อในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเขาเรียกคนประเภทนี้ว่ามาสว่างแล้วก็ไปสว่างส่วนประเภทที่สองมาสว่างไปมืดก็คือโชติตมะปรายโนก็หมายถึงว่า ตั้งแต่เกิดมานะครับเมื่อลืมตาสู่โลกนะครับก็มีความศรัทธามีความเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนาแต่อยู่ไปอยู่มาเกิดไม่มีความศรัทธาเกิดไม่มีความเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนาเขาเรียกว่ามาสว่างและก็ไปมืดคือโชติตมะปรายโนนั่นเองนะครับ ส่วนมามืดและก็ไปสว่างก็หมายถึงว่าเกิดมาไม่ศรัทธาไม่เลื่อมใสในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ แต่อยู่ไปอยู่มาเกิดมีความศรัทธาเกิดมีความเลื่อมใสในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาเรียกว่ามามืดแล้วก็ไปสว่างก็คือตมะ โชติ ปรายโนนั่นเองนะครับ ส่วนสุดท้ายมามืดไปมืดตโมตมะปรายโนก็หมายถึงว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดอย่างมากนะครับเกิดมาทั้งทีชาตินี้ไม่มีศาสนาเป็นของตัวเองไม่มีศาสนาไม่ได้นับถือพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นศาสนา พุทธคริสต์อิสลามอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ซายอกาเซเดมออัลลอฮ์กีมาแคนาซิมาริมานอซายอ นะครับซายอติมอมาเระนะครับ ก็หมายถึงว่าเราไม่ศรัทธาไม่เลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธคริสต์อิสลามหรือศาสนาชินโตศาสนาเต๋าเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ศาสนา หลายๆศาสนานะครับของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนเราก็ไม่นับถือศาสนานะครับหนีห่าว หนีห่าวหนีห่าวหาวจิ้วปูเจี้ยนหนีเจิงเหมอหยางเหวอเต๋อเฉินถีเหินห่าวโยขงหยางเชียนฉีเต้าเหลออีโหเหวยเก๋อหมิงเทียนเจี้ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามโซโรอัสเตอร์ฮิบรูยูไดเราก็ไม่นับถือพุทธศาสนาเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดมากนะครับแต่พี่น้องคนไทยของเรา ส่วนใหญ่แล้วจะนับถือพุทธศาสนานะครับคุณผู้ชมครับก็หวังว่า ธรรมะในยามเช้าๆอย่างนี้นะครับซึ่งพระเจ้าอโศกมหาราชมีความศรัทธามีความเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนาหลังจากที่สร้าง กรรมชั่วไว้เยอะก็หมายถึงว่าพาทหารไปรบทัพจับศึกที่เมืองโมริยะ จนนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งทหารบาดเจ็บ ทหารเหล่านั้นบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากหลักหมื่นหลักแสนหลายคนก็ถูกจับเป็นตัวเชลยจนปลงสำนึกบุญสำนึกบาป หันมาสนใจทนุบำรุงพุทธศาสนาจนได้รับฉายาว่ายุคทองของพุทธศาสนาก็คือยุคของพระเจ้าอโศกมหาราชนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างสถูปเจดีย์การสร้างวัดวาอารามการทนุบำรุงพุทธศาสนา แล้วก็นะครับการเป็นเจ้าภาพนะครับ ทำประชุมสังคายนาของพระธรรมพระวินัยของพุทธศาสนานั่นคือในยุคที่เจริญรุ่งเรืองในสมัยพระเจ้าอโศกมาราชหลังจากที่ เชื่อในกฎแห่งกรรมเชื่อในการทำคุณงามความดีเชื่อว่าถ้าทำกรรมชั่วแล้วกรรมนั้นก็จะเป็นวิบากกรรมก็จะตามสนองนะครับกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับเขาบอกว่าชีวิตก็เหมือนดัง แสงเทียนที่ถูกจุดขึ้นมา เพื่อรอวันดับชีวิตเราเกิดมาคนเดียวก็จะต้องไปคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นกัมมุนาวัตติโลโกสุขโขปุญญสะอุจโย ความสั่งสมขึ้นซึ่งบุญย่อมนำความสุขมาให้นะครับเขาบอกว่าหาตัวเองให้พบ ทุกคนยังค้นพบตัวเองไม่เจอหาตัวเองให้พบคบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้มคุมตัวเองให้อยู่รู้ตัวเองให้แท้จริงนะครับนั่นเป็นสิ่งที่สุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับ มีเรื่องตลกนะครับเดี๋ยวให้ฟังเรื่องตลกนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องตลก
ตลกตามผมมา
นะครับคุณผู้ชมครับอย่าคิดอะไรมากคลายเครียดนะครับเรื่องนี้ชื่อว่าทีเด็ดเขยทหารทีเด็ดเขยทหาร ก็มีงานศพของคุณพ่อตาลูกเขยทั้ง3คน นะครับ ลูกเขยทั้ง3คนยืนเรียงรายพร้อมหน้ากันเพื่อไว้อาลัยบนศาลาตั้งศพ ให้กับพ่อตาเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิต ลูกเขยคนโตอาชีพเป็นหมอลูกเขยคนโตอาชีพเป็นหมอ ก็พูดขึ้นว่าพ่อได้จากพวกเราไปแล้วนี่คือสิ่งเดียว ที่ผมคงจะทำให้พ่อได้เป็นครั้งสุดท้าย เมื่อพูดจบก็หยิบเงินสดใส่ในโลงศพ 100,000 บาทนะครับ ผมให้คุณพ่อตาไปใช้ในภพหน้านะครับนั่นคือลูกเขยคนโตอาชีพเป็นหมอ จากนั้นลูกเขยคนกลางซึ่งมีอาชีพเป็นนายอำเภอเห็นแบบนั้นก็พูดขึ้นบ้างว่าผมเองก็ไม่มีอะไรมากผมเองก็ไม่มีอะไรมาก จะให้พ่อตาไปเหมือนกัน จะให้พ่อตาไปเหมือนกันตำแหน่งของผมก็ยังเล็กอยู่ผมให้เงินพ่อตาไปใช้ในภพหน้าเหมือนพี่ๆก็แล้วกัน หลังจากนั้นพูดแล้วก็หยิบเงิน 70,000 บาทเป็นเงินสดๆใส่ในโลงศพ ให้กับคุณพ่อตาไปนะครับ จากนั้นลูกเขยคนเล็กนะครับลูกเขยคนที่3คนเล็กเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย บอกว่าผมเป็นทหารยศตำแหน่งก็น้อยนิดผมเป็นทหารยศตำแหน่งน้อยนิดเงินเดือนก็น้อยผมคงช่วยพ่อได้แค่ 30,000 เท่านั้นเพราะเงินเดือนยังไม่มากช่วยพ่อได้แค่ 30,000 บาทผมช่วยพ่อได้แค่ 30,000 บาทนะครับพูดเสร็จก็หยิบเช็คขึ้นมาเขียนด้วยตัวเลข 200,000 บาท แล้วก็ฉีกใส่ในโลงศพของคุณพ่อตา จากนั้นก็หยิบเงินทอนที่เป็นเงินสดๆอยู่ในโลงศพพ่อตาไป 170,000 บาทขึ้นมาใส่กระเป๋า ก่อนที่จะร้องห่มร้องไห้ร้องห่มร้องไห้นะครับและก็เดินลงจากศาลาไป <laughs> ไม่รู้เช็คเด้งหรือเปล่านะครับฉลาดนะครับกระดาษแผ่นเดียวแลกกับเงินสดๆ 170,000นะครับจบไม่รู้ขำกันบ้างหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับ ก็ ก่อนจากลานี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับนอนหลับฝันดีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนานะครับก็ขอ ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตในการถ่ายคลิปวิดีโอแต่ละครั้งนะครับขอบคุณร้านกระจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมนะครับบริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับคุณดำสุวรรณรัตน์ร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมจำหน่ายลูกเป็ดลูกไก่อาหารสัตว์อุปกรณ์จับสัตว์น้ำเครื่องมือทำการเกษตรแล้วก็มีหลักวัวชนด้วยนะครับหลักวัวชนสวยงามมากทีเดียวนะครับแข็งแรงมั่นคง จำหน่ายลูกเป็ดลูกไก่อาหารสัตว์อุปกรณ์จับสัตว์น้ำเครื่องมือทำการเกษตรและก็อุปกรณ์ออกกำลังกายลูกไก่ชนมีทุกอย่างนะครับทางด้านการเกษตรเปิดให้บริการทุกวันหยุดเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวติดต่อได้ที่เบอร์ 0841 ตอง 8 และก็155 0841 ตอง 8 1 155 นะครับก็ขอฝากไปด้วยร้านขจรเกียรติฟาร์มและก็ขอบคุณไปยังร้านอาอีเนื้อย่างเกาหลี บริหารงานโดยอาจารย์ประพลและอาจารย์คณิษฐาอัตจักรนะครับยังเปิดให้บริการไม่เต็มรูปแบบยังเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับเพื่อป้องกันมาตรการความเสี่ยงนะครับท่านสามารถที่จะติดต่อทางโทรศัพท์โทร นะครับสั่งใส่ถุงไปทานที่บ้านก็ได้ชุดใหญ่200ชุดเล็ก150บาทชุดใหญ่200ชุดเล็ก150บาทนะครับร้านอาอีเนื้อย่างเกาหลีก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเบอร์โทร 0819783539 0819783539 นะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับใน Facebook เหมือนมาลัยสวรรค์ที่ท่านมอบให้แล้วก็ถ้าชมในช่อง YouTube ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับหรือท่านจะกดติดตามในหน้าจอของท่านที่อยู่ด้านมุมล่างด้านฝามุมล่างด้านฝากรอบเล็กๆสีแดงๆนะครับท่านแตะไปเลยนะครับถือว่าท่านได้กดติดตามกด กระดิ่งให้แล้วนะครับขอบคุณมากทีเดียวนะครับผมพยายามสรรหาคลิปดีๆนะครับที่เป็นสาระบ้างไม่เป็นสาระบ้างแต่จะพยายามพัฒนาเพื่อที่จะมาสู่สายตาคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ขอเจริญในธรรมครับ